ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง My Family ครอบครัวของฉันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่สนามบินนะคะ วันนี้เราก็จะมีแบบภารกิจนะคะ นั่นก็คือเราอะนะ จะพายายไปหาผัวฝรั่งที่ต่างประเทศค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนใครที่แบบว่าดูคลิปล่าสุดมาเลยก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าคุณยายโดนคุณตาทิ้งแล้วก็ขโมยเงินไปด้วยค่ะทุกคน ซึ่งก็แบบว่าคุณยายก็คือเสียใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราก็เลยจะพาคุณยายนะ ไปต่างประเทศทุกคนก็คือไปหาผัวใหม่เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณยายเตรียมตัวแบบเยอะมาก โอ้โห คุณยายจะเอากระเป๋าไปใหญ่อะไรขนาดนี้คะเนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลูกๆเราเราก็จะพาลูกๆของเราไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือลูกๆก็กำลังแบบว่าซนอยู่นะคะทุกคนเนี่ยตอนนี้คือเดี๋ยวให้เขาตรวจกระเป๋าก่อนนะคะทุกคนนี่ลูกอย่าดื้อนะคะ อย่าดื้อลูกก็คือแบบน่าจะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าลูกไปต่างประเทศกับเราครั้งแรกค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แบบว่าพาลูกๆไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ทุกคนนี่อยากจะรู้จังเลยนะคะว่าเฮ้ยลูกๆของเราอะนะ จะรู้สึกแบบดีใจหรือเปล่าที่มามีพาไปเที่ยวต่างประเทศค่ะนี่ดูดิดูลูกของมามีแต่งตัวสิครับ นี่มันลูกมาเฟียชัดๆเลยนะคะหนูๆโอ้โหแฝดสามของมามีก็คือจะแต่งตัวเหมือนกันอะไรขนาดนี้มามีก็คือแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าใครเป็นใครขนาดแบบเป็นลูกแท้ๆของเรานะเนี่ยโอ้ยคุณยายก็คือน่าจะแบบว่าเมื่อไหร่จะถึงไฟบินของคุณยายสักทีคุณยายอยากจะไปหาผัวฝรั่งแล้วอุ้ยพูดถึงก็คือหันหน้ามาเลยตอนนี้ก็คือเราอะนะแลกสกุลเงินก่อนนะคะโอ้โหตัวละ100 ล้านบาทเลยเหรอคะลูกโอ้ my god ทำไมแพงแบบนี้ล่ะคะลูกตอนนี้เดี๋ยวแลกเงินก่อนให้คุณยายแลกเงินก่อนนะเพราะว่าหลานก็คือไปทั้งหมด3คนยายก็ต้องเอาเงินไปเผื่อหลานๆด้วยนะ คุณยายรู้เปล่านี่คุณยายก็คือสายเปย์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบหลานๆอยากจะซื้ออะไรอยากจะกินอะไรซื้อได้เลย เพราะว่าคุณยายเลี้ยงนะคะ เพราะว่าไม่มีสามีให้เลี้ยงแล้ว คุณยายก็คือต้องเลี้ยงหลานๆแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างดีฉันเนี่ยค่ะลูกเอาเลยนะ เอาเยอะๆเลยคุณยายจ่ายค่ะลูกโอ้ยลูกเราก็คือช็อปสบายเลยนะคะทุกคนนี่ดีใจจังเลยที่แม่รวยนะคะ ทุกคนนี่ได้ยายรวยก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาลูกๆไปนั่งเครื่องบินก่อนนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกคนป้าลูกเราไปกันเถอะโอ้โหหนูจะใส่ชุดเหมือนเขาเลยล่ะคะลูกโอ้ เท่มากเลยนะคะป่าทุกคนเดี๋ยวจะตกเครื่องเอานะคะทุกคนไปเดี๋ยวจะพาลูกๆเข้าไปที่เครื่องบินก่อนไปนั่งเครื่องบินก่อนนะคะนี่ไปยายมาเร็วยายตามมานะเดี๋ยวมีจะพาลูกๆของมีไปก่อนนู่นลูกๆก็คือเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือยายตามมาทีหลังนะเดี๋ยวมีจะไปรออยู่ข้างในนะคะนี่ทุกคนเดี๋ยวขอวาร์ปนะคะเข้าไปนั่งก่อนอุ้ยยายมาก่อนอีกนะเนี่ยโอ้โหมาปุ๊บก็คือมาแอวหนุ่มในเครื่องบินเลยเหรอยายอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยยายโอ้โหมาจีบเลยคุณยายโอ้ my god ทุกคนดูสิดูยายสิโอ้ยอะไรจะไฟแรงขนาดนี้คะเนี่ยทุกคนความแสบของลูกมีแล้วก็ความแสบของคุณยายนะคะก็คือไล่พนักงานขับเครื่องบินออกจากตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วคุณยายบอกว่ายายจะขับเองจะได้ไปถึงเร็วๆโอ้โหคุณยายอะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ยยายจะรีบไปไหนเนี่ยแล้วมีถามแบบนี้ใช่ป่ะยายบอกว่ายังไงรู้ป่ะทุกคนคือยายบอกว่ายายอ่ะจะรีบไปหาผัวฝรั่งเดี๋ยวคนอื่นน่ะแย่งไปหมดโอ้โห ยายกับโมชิก็เลยแบบจะขับรถไปเองนะคะอุ้ยไม่ใช่ดิจะขับเครื่องบินไปเองแบบเฮ้ยจะได้แบบเร็วๆโอ้โหว่าแต่ยายอ่ะขับเครื่องบินนี้ยายรู้ทางใช่ไหมโอ้โหยายเราเลยแบบยอมใจกับยายแล้วก็หลานของยายมากๆเลยโอ้โหลงทุนไล่พนักงานขับเครื่องบินน่ะทุกคนไล่นักบินน่ะแล้วแบบขับเองโอ้โหแล้วเราอ่ะจะรอดหรือเปล่าคะทุกคนตอนนี้ก็คือยายไม่ขับเครื่องบินแล้วนะคะยายเหนื่อยก็คือยายก็เลยแบบเฮ้ยมานั่งนะคะนั่งพักผ่อนนะคะนี่แล้วคือลูกๆก็คือกำลังหาอะไรกินนะคะแล้วยายก็แวะไปแวะมาแล้วยายก็คือมึนหัวใช่ไหมคะลูกคือทั้งหมดอ่ะยายทำตัวเองใช่ไหมคะลูกโอ้ยกลับเป็นหนูหนูเนาะที่ต้องดูแลยายอ่ะยายมึนแล้วบอกแล้วยายอย่าไปแอวหนุ่มมากเดี๋ยวก็ไปแอวตรงนู้นเดี๋ยวก็ไปแอวตรงนี้โอ้ยมีละเหนื่อยตอนนี้ก็คือมีเหนื่อยมากค่ะทุกคนมีขอแบบนั่งพักป่ะลูกมานั่งกับมีแล้วลูกชี้แล้วนี่มีก็คือแบบขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนนี่ไฟบินก็กำลังบินอย่างรวดเร็วนะคะ Go to Paris ค่ะ นี่ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรากับคุณยายก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหคุณยายก็คือแต่งตัวสวยมากค่ะแต่งตัวไม่สวยได้ไงเพราะว่าจุดมุ่งหมายของคุณยายก็คือมาตามหาผัวฝรั่งค่ะทุกคนโอ้โหคุณยายนี่แบบว่าสุดยอดจริงๆตอนนี้คุณยายก็กำลังขอพรสาธุขอให้ได้ผัวฝรั่งกลับบ้านนะคะโอ้โหไม่สนใจหลานเลยนะคะตอนนี้ก็คือชี้ลูกหนูเป็นไรคะทำไมหนูมายืนอยู่ตรงนี้อ๋อลูกอยากกินไอติมเหรอคะโอเคโอเคเดี๋ยวมามีจะสั่งให้นะคะไหนหนู หนูอยากกินไอติมอะไรหนูสั่งเลยค่ะลูกโอ้โหทุกคนคือสงสารลูกมากเลยคุณยายก็มัวแต่สนใจผู้ชายนะคะไม่สนใจหลานเลยหลานอยากกินไอติมค่ะเนี่ยคุณยายอ้าวคุณยายจ๋ามาจ่ายค่าไอติมของหลานหน่อยหลานอยากกินไอติมมากเลยเนี่ยไม่มีใครจ่ายให้เลยมาเร็วยายสนใจแต่ผู้ชายอยู่นั่นแหละไม่ดูแลหลานเลยมีจ่ายให้หน่อยโอเคโอเคลูกเดี๋ยวมีจะให้ยายจ่ายให้นะเพราะว่ามีเองก็ตังหมดเหมือนกันค่ะนี่ไปหายายเลยไปให้ยายเลี้ยงเลยลูกโอ้ยยายเนี่ยนะไม่สนใจหลานเลยหลานอยากกินไอติมก็คือไม่สนใจเลยตอนนี้ก็คือคุณยายบอกว่ายายซื้อให้แล้วนะโอเคโอเคแต่ว่ายายต้องซื้อให้หลานทั้งหมด3คนนะเนี่ยเข้าใจไหมคะคุณยายโอเคนะคะทุกคนนี่คุณยายก็เลยไปซื้อไอติมให้หลานทั้งหมด3คนเห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณยายก็คือหลานอยากกินไอติมค่ะนี่คุณยายก็คือซื้อเลี้ยงเลยนะคะทุกคนถ้าหากว่ามีไม่สะกิดบอกนะคุณยายก็คือโอ๊ยจะหาผัวฝรั่งให้ได้ก่อนคือไม่สนใจหลานเลยนะคะเนี่ยโอ๊ยคุณยายทำไมคุณยายเป็นคนแบบนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือคุณยายซื้อไอติมให้หลานเรียบร้อยแล้วอร่อยไหมคะลูกโอ้ยลูกก็คือแบบลูกของมามีก็คือน่าจะหิวน่าดูนะคะนี่ลูกแพรวก็คือกินนมตลอดเวลาหนูหิวนมขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกนี่อร่อยไหมคะอร่อยไหมตอนนี้ก็คือดูดิดูคุณยายของเราสิก็คือวิ่งตามผู้ชายอีกแล้วสงสัยคุณยายเขาจะหาผัวฝรั่งให้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โห หลานๆอยากมีคุณตาเป็นฝรั่งหรือเปล่าคะน่ะหลานๆก็คือไปตามคุณยายแล้วทำไมผู้ชายเมินยายก็คือหลานก็คือถามจี้ใจดำคุณยายค่ะนู่นทุกคนเขาไม่รักยายโอ้โห น่าสงสารคุณยายมากๆเลยหลานก็แบบว่าไปตามผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือเอามาให้คุณยายเลยเธอต้องรักยายฉันนะยายฉันนะอยากได้เธอมากเลยนะคะแล้วเขาก็เดินมาหาคุณยายอุ้ยทุกคนแล้วเขาก็คือเมินคุณยายค่ะทุกคนโอ้โหคุณยายก็คืออุตส่าห์เปลี่ยนชุดสวยๆแต่ว่าเขาก็คือเดินเมินไปแล้วค่ะนี่ทุกคนก็คือมาเฟียชิเข้าล่างนะคะทุกคนนี่อยากเมินคุณยายฉันดีนักนี่ชิก็เลยจัดการเลยค่ะทุกคนนี่ชิก็คือต่อยคุณตาคนนี้ไปเลยสินี่หล่อมากใช่ไหมบังอาจมาเมินยายของฉันเนี่ยชีก็เลยจัดการเลยชิเบาๆลูกเบาๆลูกส่วนคุณยายใช่ไหมคะทุกคนเห็นว่าชีอาจจะจัดการคุณตาคนนั้นก็บอกว่าอุ้ยชีหลานรักอย่าทำอะไรเขาเลยอุ้ยคุณยายจะห่วงผู้ชายมากกว่าหลานไม่ได้นะคะเนี่ยนี่หลานก็คือจัดการข้อหาที่แบบว่าเมินยายของฉันยายของฉันทั้งสวยแกเมินได้ไงเนี่ยตาแกเนี่ยโอ้ยนี่หลานของเราลูกของเราก็คือแบบสุดยอดมากเลยนะคะทุกคนนี่ โอ้ย คุณยายก็นะ คุณยายนะ โอ้โห อะไรจะอยากได้ผัวฝรั่งขนาดนั้นคะยาย โอ้ทุกคนชีก็คือแบบยังจะจัดการอยู่นะคะ เพราะว่าเมินยายละเมินยายของชีไง ยายก็คือเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดอีกแต่ว่าก็ไม่เคยจะเข้าตาเขาเลยใช่ไหมคุณยาย คุณยาย คุณยายโดนเมินรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีเห็นคุณยายแบบเปลี่ยนชุดมาหลายชุดมาก แต่คุณยายก็คือโดนเมินอยู่ดีอ่ะ นี่หลานก็คือยังจัดการอยู่นะคะ นี่ ไปเป็นแฟนยายฉันแล้ว โอ้โห ชีบังคับเขาเลยเขายังเมินอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ยน่าสงสารยายอ่ะชีไม่เป็นไรลูก มีว่าพอแล้วแหละ เออ เป็นไงลูก เมื่อยมือใช่ไหมไปจัดการตาแก่คนนั้นเนี่ย มีว่านะ เราอ่ะควรบอกยายของเราว่า ให้หยุดหาผัวฝรั่งได้แล้วแหละ ยังไงเขาก็ไม่รักยายอ่ะเขาเมินยายขนาดเนี้ย ยายยังไม่รู้เลยเหรอว่าที่จริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้สนใจยายเลยอ่ะ แก่ผู้นี้โสดดีกว่า ใช่โหยาย ยายน่าจะคิดได้นานแล้วเนาะลูกเนาะมีก็คือเหนื่อยกับยายมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะตามหาผู้ชายทำไมก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยมีก็คือเหนื่อยค่ะทุกคน เหนื่อยที่แบบว่าเฮ้ยต้องแบบว่าดูแลคุณยายนะคะ วิ่งวิ่งเยอะไปเดี๋ยวก็จะมึนหัวนะคะ ทุกคนซึ่งเราก็นะแบบเฮ้ยเหนื่อยตอนนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็คือพายายมาผับเลยค่ะ เนื่องจากแบบยายเสียใจอ่ะโดนฝรั่งเมินอ่ะไม่ได้ผัวฝรั่งกลับบ้านเลยค่ะ ทุกคนก็เลยแบบเอ้ยพายายมาผับเนี่ยมาเต้นแบบคลายอารมณ์นี่คลายเครียดนะคะ ทุกคนนี่หลานๆก็มาด้วยนี่ เต้นให้หลานดูหน่อยยายนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือพายายแบบว่าเฮ้ยมาสายแดนยายแบบเฮ้ยจะได้แบบลืมเรื่องราวที่มันทุกข์ใจแต่ว่าคือทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่าทำไมไอ้ตาแก่เนี่ยหน้าตามันคุ้นๆมากเลยนะคะ ทุกคนดูสิเฮ้ยยายไม่ใช่ไอ้ตาแก่คนนั้นที่เยิมที่เมินยายหรอมีว่าต้องใช่แน่ๆเลยอะลูก ลูกจ๋ามาดูช่วยมีหน่อยว่าคนเนี้ยมันใช่เปล่าเฮ้ยทำไมมันหน้าตาคุ้นๆแบบนี้เนี่ย ลูกของเราก็คือนี่ ลูกสาวคนเล็กก็คือ เต้นให้พี่ๆดูนี่พี่ๆเต้นตามชี้นะ มาผับต้องเต้นท่านี้นะ โอ้โห ลูกของมามีก็คือแซ่บจริง นี่ไม่รู้ว่าได้ความเก่งกาจในด้านการเต้นมาจากใครนะคะ ทุกคนนี่โอ้โหเซ็กซี่ขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกเนี่ยตอนนี้นะคะพี่ๆก็กำลังเรียนรู้จากน้องๆอยู่นะคะว่าเฮ้ยการเต้นในผับมันเต้นยังไงนี่ พี่เริ่มเต้นได้แล้วนี่ ทุกคนในที่สุดนะคะ เมื่อโดนน้องสอนนะคะ พี่ๆก็คือเต้นได้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเราจะบอกทุกคนนะคะว่ามีรู้แล้วนะคะว่าความเต้นเก่งความแซ่บของหลานๆนี่มาจากใครนะคะ ก็คือมาจากคุณยายนั่นเองค่ะ นี่ก็คือถ่ายทอดความแซ่บความเต้นเก่งให้หลานๆโอ้ my god เราก็ว่าอยู่มีก็เต้นไม่เก่งนะทำไมลูกๆของมีคือเต้นเก่งที่ไหนได้ก็คือ คุณยายนี่เอง โอ้โห คุณยาย โอ้โห โดนผู้ชายแซวนิดแซวหน่อยก็คือเต้นสุดพลังเลยเหรอคะกระโปรงยายจะขาดไหมมีก็ไม่รู้เหมือนกันลูกโอ้โหน่าจะขาดไปหลายซี่แล้วแหละดูท่าเต้นคุณยายสิโอ้ยเจอผู้ชายแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะคะนี่สงสัยคราวนี้คุณยายต้องได้ผัวฝรั่งกลับบ้านจริงๆแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเต้นโชว์เขาสักขนาดนั้นเซ็กซี่สักขนาดนี้ไม่ได้ผัวฝรั่งก็คือให้มันรู้ไปนะคะจากที่เขาแบบเมินยายเพราะว่ายายวิ่งตามเขาตอนนี้ก็คือยายมาโชว์ step dance ให้เขาดูเขาน่าจะหลงรักคุณยายน่าดูเลยนะคะทุกคนนี่ตอนนี้นะคะมีว่ามันชักจะเริ่มดึกไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาคุณยายกับลูกๆอ่ะกลับบ้านก่อนนะคะยายลูกมีว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะเดี๋ยวผับเขาก็จะปิดแล้วกลับบ้านกันเถอะนะยายนะขอร้องนะพอแล้วพอแล้วโอ้ยยายเห็นผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยหลานคือก็คือแบบโอ้โหสองยายหลานเนี่ยคือโอ้ยอะไรจะขาดเน้นอะไรจะขนาดนี้มีเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนสาวๆยายตัวท็อปเลยพอได้แล้วยายกลับบ้านกันเถอะถ้าไม่กลับอ่ะมีจะกลับคนเดียวแล้วนะ